ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
การทำขนมและอาหารรับประทานกันเองนะครับ นอกจากจะสะอาดปลอดภัยแล้ว ยังการสร้างความสัมพันธ์ดีและความอุ่นในครอบครัวได้อีกด้วย แต่เกิดว่าฝึกจนชำนาญแล้วก็สามารถจะทำขายเพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัวคุณได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐพันธ์ ลักษณาวงศ์นะครับ แล้วก็ด้านข้างของผมนะครับ ก็คืออาจารย์ธีรพรนินรัตน์จากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนะครับ ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์แอปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
วันนี้อาจารย์แอปจะมาชวนคุณผู้ชมนะครับ และมีผมเป็นผู้ช่วยทำเบเกอรี่อร่อยๆกัน ว่าแต่ว่าวันนี้เบเกอรี่นั้นมีชื่อว่าอะไรครับ
วันนี้เราจะทำชิฟฟ่อนใบเตยค่ะ
ชิฟฟ่อนใบเตย
ชิฟฟ่อนใบเตย
ครับ
มีความพิเศษคือเราจะ วิธีการผสมเราจะตีไข่ขาว
ครับผม
อย่างหนึ่งแล้วก็แยกเป็นไข่แดงอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือแบ่งวิธีการตีเป็นสองส่วนแล้วเราก็เอาทั้งสองอย่างมาผสมกันนะคะ
เป็นสองส่วน แค่ชื่อเนี่ยฟังก็หอมแล้ว เพราะว่ามีใบเตยเป็นส่วนประกอบ
ใบเตย
แต่ว่ามีส่วนผสมอะไรอย่างอื่นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อย
ไข่เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอามาแยกเป็นไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วพอเป็นส่วนของไข่แดง เราก็จะมีแป้งเค้ก น้ำตาลส่วนที่1นะคะ
ครับ
นมข้นจืด น้ำมันพื
ครับน้ำมันพืช
ช แล้วก็ผงฟูนะคะ
ครับผม
แล้วนี่เกลือ
ครับ
แล้วก็น้ำคั้นใบเตยค่ะ
น้ำคั้นใบเตยครับ
กลิ่นใบเตยค่ะ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเราใส่น้ำใบเตยแล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่หอมพอไม่สามารถกลบกลิ่นของไข่ได้เราเลยต้องใช้กลิ่นช่วยในการทำให้มันหอมมากขึ้น
ครับผม อ๋อ มันไม่หอมพอครับผม อ๋อ ครับผม หอมขึ้น
สี
สี
จริงๆแล้วเรามีน้ำใบเตยแล้วเพียงแต่ว่าเราอยากให้มันสีสว่างขึ้น
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นสีจากธรรมชาติโดยตรงเนี่ย
ครับผม
มันจะทำให้ เวลาอบออกมาเนี่ยสีของขนมมันจะแบบว่า
ครับผม อีกนะ
ขุ่นๆนะคะ
ครับผม
ไม่สว่างสดใส
เราก็ใช้สีผสมอาหารช่วย
ใส่สุยสีช่วยนิดนึงนะคะ ในส่วนของไข่ขาวจะมีแค่2อย่างคือน้ำตาลทรายส่วนที่ 2 กับ
ครับผม ครับผม
cream of tartar
อ๋อแค่นี้
cream of tartar
คือ
คือผงฟูชนิดนึงนะคะแต่ว่า
ครับผม
มันจะเป็นผงฟูกำลังเดียวคือทำปฏิกิริยาครั้งเดียว
อ๋อ
แล้วก็เวลาใส่ลงไปในส่วนของไข่ขาวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ไข่ของเราเนี่ยฟูดีแล้วก็อยู่ตัวดีขึ้นค่ะ
นะครับนี่คือเรียกได้ว่าชิฟฟ่อนใบเตยเนี่ยมีไข่เป็นส่วนผสมหลักเลยทีเดียวนะครับเป็นพระเอกเลยนะครับถ้างั้นก่อนที่จะทำขนมเบเกอรี่ทุกครั้งนะครับก่อนที่จะเริ่มผสมส่วนต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีหนึ่งอย่างที่ทำก่อนเสมอเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับและเป็นการทำให้อุณหภูมิของเตานั้นเข้าที่นั่นก็คือการวอร์มเตานั่นเองนะครับเชิญครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราใช้เตาไซส์ใหญ่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราทำชิฟฟ่อนเราจะใช้อุณหภูมิ200องศาเซลเซียสนะคะ
ครับผม200 องศาเซลเซียสครับแล้วรูปแบบไฟล่ะครับ
องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนเท่ากับไฟล่างนะคะ
งั้นแสดงว่าต้องวางถาดไว้ ช่องกลางแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้อุณหภูมิไฟบนต่ำเนี่ยนะคะจะทำให้ผิวหน้าขนมเนี่ยไม่เรียบตึงสวยนะคะต้องใช้ไฟแรงๆเพราะว่าขนมชนิดนี้สุก
ครับผม อ๋อครับผม
อบสุกเร็วอะค่ะ
อ๋อแล้ว
ใช้เวลาไม่นาน
ระยะเวลาในการวอร์มล่ะครับอาจารย์ครับ
ระยะเวลาในการวอร์มก่อนเราใช้ก็ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ
15 ถึง 20ผมเปิดนะครับ
ได้ค่ะ
ชื่อ15 ถึง 20 นาทีเอา20 เลยนะครับเมื่อวอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมว่าเรากลับไปเตรียมส่วนผสมกันดีไหมครับอ๋อ
ได้ค่ะ ดีค่ะ
เราจะเริ่มจากส่วนไหนก่อนดีครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากการแยกไข่ก่อนนะคะ
อ๋อนะครับเอาอาจารย์บอกได้เลยเดี๋ยวโก้เป็นลูกมือเอง
คุณโก้ตอกไข่ค่ะ
ครับผมทีละฟองนะฮะ
ค่ะ
นี่ ชุบ ครับ ตอกจนครบทุกฟองเลยปะครับ
ค่ะ
การตอกไข่เนี่ยครับอาจารย์จะเน้นย้ำเสมอเลยว่าต้องตอกทีละฟองนะครับอย่าตอกพรวดลงไปทีเดียวทุกฟองไม่งั้นเดี๋ยวเจอไข่เสียแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือจะเสียหมดเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไข่ที่เราใช้นะคะต้องมีความสดใหม่นะคะเพราะว่าเวลาเราตีไข่ขาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไข่เก่าเนี่ยนะคะจะทำให้ตีขึ้นฟองได้ยากแล้วก็ส่วนผสมที่ได้จะเหลวนะคะ
ครับผม อ๋อ ครับแล้ววิธีสังเกตไข่ที่แบบสดใหม่เนี่ยเวลาตอกแล้วนี่จะเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นไข่สดใหม่เนี่ยผิวด้านนอกเนี่ยจะมีฝุ่นๆนะคะเป็นเหมือนเคลือบกับเคลือบเปลือกไว้นะคะใช่
อ๋อครับผม เคลือบเปลือกเอาไว้ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าตอกออกมาเนี่ยบริเวณไข่ขาวเนี่ยนะคะมันจะมีวุ้นอยู่รอบๆไข่ขาวเนี่ยแล้วไข่แดงจะนูนอยู่ตรงกลางแสดงว่าเป็นไข่ใหม่ใช่ค่ะ
อื ม ครับนี่คือไข่ใหม่ นะครับ วิธีการแยกไข่
ก็ใช้มือนะคะ
ขาวกับไข่แดง
เวลาแยกไข่นะคะเราต้องแยกระวังอย่าให้ไข่แดงแตกนะคะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไข่ขาวเนี่ยมีส่วนผสมของไข่แดงปนจะทำให้ มันมีไขมันปนแล้วไข่ขาวก็จะตีไม่ขึ้นค่ะ
ครับผม อ๋อนะครับนี่คือ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
ขั้นแรกนะครับในการแยกไข่ขาวกับไข่แดง
ใช่ค่ะ
ต้องเบามือมากๆเลยเดี๋ยวไข่แดงแตก
สำคัญมากเลยห้ามทำไข่แดงแตก ถ้าเกิดว่ามีไข่แดงปนลงไปแล้วเนี่ยก็อย่าใช้นะคะเพราะว่าไข่ขาวมันจะตีไม่ขึ้นแต่ในส่วนของไข่แดงเนี่ยมีส่วนของไข่ขาวปนได้ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม โอ้อาจารย์ดูคล่องจังเลยถ้าเป็นผมนี่ไข่แดงแตกไปแล้ว
ลองไหมคะ
ว้าก็ได้ครับ
<laughs>
<laughs> เนี่ยครับอันสุดท้าย ชูบ เรากลิ้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอครับอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็เอาไข่ขาวที่ติดออก
เอามือ ซ้อนออกซ้อนออกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้ไข่ขาวบางอันก็ดื้อนะครับไม่ยอมออกเลย
นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
ชื่อนี่ครับอันสุดท้าย
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ ขั้นต่อไปครับ
จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาผสมในส่วนของไข่แดงกันก่อนนะคะ
ครับ
ข้อควรระวังเลยก่อนที่จะผสมเราต้องนำอ่างผสมเนี่ยนะคะไปผ่านน้ำร้อน
อ๋อเพื่อ
เพื่อที่ เราจะทำความสะอาดมัน
ครับผม
ไม่ให้มีไขมันปนเวลาเราตีไข่ขาวไข่จะได้ขึ้นฟูดี
ครับผม อ๋อ
นะคะอันนี้เราทำมาเรียบร้อยแล้ว
เรา ผ่านน้ำร้อนที่นี่หมายถึงว่าแช่หรือว่าลวกหรือยังไงฮะ
ไม่ใช้เอาน้ำร้อนเทใส่นะคะแล้วก็เอาหัว กลั้ว
อ๋อครับผม
ประมาณนี้นะคะแล้วก็เทออกแล้วก็เช็ดออกให้สะอาดค่ะ
ครับ อ่า
ถ้าเกิดว่าอ่างมีส่วนผสมของไขมันปน
ครับ
ไข่ก็จะตีไม่ขึ้น
โอ้
เหมือนกับที่มีไข่แดงไปปนค่ะ
นะครับ นี่เป็นเทคนิคสำคัญเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าในอ่างมีไขมันปนนี่จะทำให้ตีไข่ไม่ขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับผม
จากนั้น
ขั้นต่อไป
เราจะมาเตรียมส่วนผสมของไข่แดงก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะไปทำส่วนผสมของไข่ขาว
ครับ ครับผม
อย่างแรกเลยร่อนแป้งค่ะ
ครับ อันนี้หน้าที่ผม
เดี๋ยวคุณโก้ช่วยร่อน
นะครับ เนี่ยครับ ร่อนใส่ในอ่างเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แป้งเค้กนะคะ
ชืบ
ผงฟูค่ะ
ครับ เรียบร้อยครับ
จากนั้นเติมน้ำตาลทรายส่วนที่1ค่ะ
ครับ
เกลือค่ะ
ครับผม
แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน
ครับผมได้เลยครับ อืม
พอแล้วค่ะทำหลุมไว้ตรงกลางค่ะ
ครับ ทำหลุม
ทำหลุม
แล้วเขี่ยออกมาอย่างนี้ฮะ
ใช่ค่ะเขี่ยออกด้านข้าง จากนั้นเป็นลำดับขั้นของการใส่ของเหลวนะคะการใส่ของเหลวมีความสำคัญต้องใส่ตามลำดับเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งเป็นเม็ดนะคะ
ครับผม อ๋อ
อย่างแรกเลยนะคะเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ
ครับผม ใส่ลงไปตรงกลางที่เราเปิดแอ่งไว้
ใช่ค่ะตามด้วยไข่แดงนะคะที่จะเป็นตัวเชื่อมให้น้ำกับน้ำมันเข้ากันนะคะนมค่ะ
ครับผม ทั้งหมดเลย ครับผม น้ำมันไข่แดงนม
แล้วก็น้ำคั้นใบเตยค่ะ
น้ำคั้นใบเตยครับ
กลิ่นค่ะ
แล้วก็กลิ่นใบเตยครับ ชู
สีนะคะ
แล้วก็สี
ใส่เพื่อเพิ่มความสดใสให้กับเค้กของเรา
ครับผมทวนนะครับอย่างแรกก็คือน้ำมันพืชนะครับตามด้วยไข่แดงตามด้วยนมตามด้วยน้ำใบเตยคั้นแล้วก็ตามด้วยกลิ่นสีกลิ่นก่อนใช่ไหมครับแล้วก็สีเขียวนะครับช่วยเพิ่มความสดใสนั่นเอง
สี กลิ่นแล้ว ค่ะ จากนั้นนะคะจะต้องคนเร็วๆนะคะ
คนตามเข็มนาฬิกาเร็วๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จนหมดผงแป้งเท่านั้นพอแต่ว่าอย่าให้แป้งเป็นเม็ดคุณโก้มั่นใจไหมคะ
อ๋อโอเคครับ อาจารย์ครับเชิญครับ
<laughs>
เออ อย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ
คนเร็วๆนะคะคนเร็วๆอย่าให้แป้งเป็นเม็ดนะคะแค่หมดผงแป้งเราก็พอนะคะ
โอ้สีสวย
แล้วก็มองดูว่าเนียน
โอ้ไม่น่าเชื่ออย่างรวดเร็ว
ไม่มีเม็ดแป้ง
ครับผม
นะคะเท่านี้พอไม่ต้องคนให้มันละลายถ้าเกิดว่าเรายิ่งคนมากเนี่ย
ครับ
มันในนี้มันมีแป้งสาลีอยู่ซึ่งมันมีโปรตีนมันจะทำให้เนื้อเค้กของเราเนี่ยมีความเหนียวมากนะคะอาจจะทำให้ไม่อร่อย
ครับผม อ๋อ ครับ
จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำในส่วนผสมของไข่ขาวนะคะเราจะใช้เครื่องผสมอาหาร
อ่า ครับผมฉะนั้น
ในการตีไข่
วัตถุดิบที่เหลือก็จะเหลือน้ำตาลทรายส่วนที่2 แล้วก็อันนี้คือ
ใช่ค่ะ cream of tartar
อ๋อแล้วก็มีไข่ขาวนะครับ
ไข่ขาวอย่างแรกเลยนะคะเราจะโปรย cream of tartar ลงไปที่ก้นอ่างก่อนนะคะ
ครับผม
ที่เราโปรย cream of tartar ลงไปที่ก้นอ่างเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันฟุ้งกระจายนะคะเวลาเราตีแล้วเพราะว่าเราจะใช้ความเร็วสูงในการตีไข่นะคะจากนั้นเติมในส่วนผสมของไข่ขาวค่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับ อ่านี่คือส่วนผสมที่2
เปิดเครื่องค่ะ
ความเร็วสูงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของไข่ขาวที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับผม
ฟองของไข่จะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ฟองจะยังเป็นหยาบๆอยู่นะคะค่อยๆเติมน้ำตาลทรายส่วนที่2ลงไปนะคะ
ครับผม อ่า คือพอเริ่มขึ้นฟองสักพักก็เติมได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นฟองหยาบๆอะค่ะ
ครับอ๋อนี่ฟองเริ่มละเอียดขึ้นแล้ว อ่าเรียบร้อย
ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะจนส่วนผสมตั้งยอดแข็ง
ครับอันนี้ไม่ต้องจับเวลาแค่ใช้การสังเกต
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจจะจับเวลาก็ได้ประมาณ5 นาที
ครับผม ครับถ้าจับเวลาประมาณ 5นาทีครับผม
แต่ว่าจะใช้สังเกตด้วยตา
อ๋อครับ
ด้วยนะคะแล้วก็มีวิธีการเช็คด้วย โดยการเอาพายาง ปาดส่วนของไข่ขาวขึ้นมาดูนะคะถ้าเกิดว่าปลายยอดมันแหลมมันจะแข็งอยู่ตัวโบกไปมาแล้วมันไม่สั่นนะคะ
ครับผม ถ้าครบแล้ว อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเช็คให้ดูนะคะ
ถ้างั้นคือ5นาทีนี้เราทำอะไรรอได้บ้างครับช่วงนี้เตรียมฐานนะครับ
เตรียมถาดค่ะ
อ่า
พิมพ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะมีขนาดประมาณ
ครับผม
15 คูณ 11 คูณ 1 นิ้วครึ่งนะคะ
ครับผม
ส่วนผสมของเรา1สูตรอันนี้จะใส่พิมพ์นี้ได้พอดีนะคะเวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็เอามาผ่าครึ่งปาดครีมตรงกลางแล้วก็ประกบกัน
อ๋อ ครับ ได้ครับแล้วการ
นะคะจะได้ชิฟฟ่อนชิ้นหนาๆ
ได้การเตรียมถาดนี้ต้องใช้เนยอะไรทาไหมครับ
ใช้วิธีการเดียวกับการเตรียมถาดยำโลค่ะไม่ต้องทาอะไรเลยใช้กระดาษเปล่าๆนะคะกับถาดที่ไม่เปื้อนไขมันถ้าเปื้อนไขมันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะ
ครับผม อ๋อ ครับ ครับผม อ๋อครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหครีมเริ่มแบบ สีสวยแล้วก็เนียนแล้วไม่ทราบว่าได้ที่หรือยังครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราต้องลองเช็คดูก่อนนะคะ
ครับผม
ปิดเครื่องนะคะ จะสังเกตว่าเห็นรอยเหวี่ยงของหัวตะกร้อชัดเจนนะคะจากที่ตอนแรกๆเนี่ยฟองอากาศใหญ่ๆ
ครับผม ครับ
พอเราเอาพายยางกรีดลงไปเนี่ยจะเห็นรอยกรีดชัดเจนนะคะ
อ่า
แสดงว่าไข่ขาวของเราอยู่ตัวดีแล้ว
ครับผม
ถ้าไม่ชัวร์
ทำไงฮะ
เช็คยกออกมานะคะ เดี๋ยวนะคะ
ปล่อยขึ้นมานิดนึง
จะเห็นว่ารอยแหลมๆของมันเนี่ยอยู่ตัว
อ๋อ
นะคะเป็นยอดแหลม
ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ที่มันจะยุบ
ไม่โบกไป มันจะงอใช่มันจะงอมันจะงอนะคะถ้าเกิด
มันจะงอ อ๋อครับถ้าโบกไปโบกมาก็
มันจะอยู่ตัวไม่ไหวไปตามแรงลมนะคะ
อ๋อ ครับผมอย่างนี้แสดงว่า
ใช้ได้แล้ว
ได้ที่แล้วนะครับอย่างนี้พอเช็คว่าครีมได้ที่แล้วเนี่ยเรานำไปใช้งานได้เลยไหมครับ
เดี๋ยวเราต้องเปิดความเร็วต่ำเพื่อตัดอากาศประมาณ1นาทีค่ะ
อ๋อประมาณ1นาทีความเร็วต่ำ
เพื่อว่าให้ฟองไข่ที่เราได้นั้นนะคะ มีความเนียนละเอียดมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
ให้ฟองไข่หยาบๆเนี่ยแตกหายไปเหลือแต่ฟองละเอียดละเอียดนะคะ
ครับผม
โดยการใช้ความเร็วเบอร์1
เรียกได้ว่าชิฟฟ่อนใบเตยนี่เป็นเค้กที่มีเทคนิคขั้นตอนต่างๆเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
แต่จริงๆเราทำง่ายอาจจะมีเทคนิคเยอะไปนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม ต้องทำบ่อยๆอย่างนี้จะได้เกิดเป็นทักษะจำได้ครับผม
ต้นทุนต่ำด้วยนะคะ แล้วก็ปริมาณเวลาทำออกมาแล้วเนี่ย เนื้อเค้กจะมีความฟูหนา
อ๋องั้นก็เหมาะจะทำขาย
ใช่
ครับผม1นาทีแล้ว
ค่ะ จากนั้นเราเอามาผสมกับส่วนของไข่แดงที่เราเตรียมไว้นะคะ
ครับผมนี่ส่วนของไข่แดง โอ้โหเนื้อโฟมดูแบบ ดูนุ่มมากเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะต้องเอาส่วนของไข่แดงเททับลงไปในส่วนของไข่ขาวนะคะ
อ๋อ
เพื่อที่เวลาเราคนผสมเนี่ยจะง่ายกว่าการที่เราเอาไข่ขาวลงไปทับในส่วนของไข่แดง
ครับ
เดี๋ยวเราต้องเทส่วนของไข่แดงลงไปในส่วนของไข่ขาวประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ
ครับผมครึ่งหนึ่งก่อน ชึบ
ถ้าเทลงไปเยอะๆเลยในครั้งเดียวเนี่ยจะทำให้ฟองไข่ที่เราตีไว้เนี่ยแตกหมดนะคะ
อ๋อครับแล้วนี่ทำไงครับ
จากนั้นคนตะล่อมค่ะ โดยการกวาดตะกร้อมือนะคะ
ครับ อ๋อไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
พอเห็นว่าเริ่มเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมส่วนของไข่แดงที่เหลือลงไปนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวให้คุณโก้ลองทำเบาๆมือนะคะ
ได้ครับ ครับ อ่า นี่ครับ ครับ นี่คืออีกส่วนที่เหลือ
ใช่ค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย
แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องคนเหมือนที่อาจารย์ทำเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำเบาๆมือนะคะ
ครับผม อ่า โอ้สีเขียวอ่อนสวย
คุณโก้คล่องมากเลยนะคะ
อ่า
หลังจากนั้นเราจะใช้พายางช่วยค่ะ ในการ กวาดส่วนผสมที่ก้นหม้อที่ส่วนของตะกร้อมือลงไปไม่ถึงนะคะ
ครับผม ครับใช่เลยไหมครับ
แลกกัน
อ่าอันนี้ฝากไว้ก่อน
คนเร็วๆอย่างเบามือนะคะกวาดให้ถึงตรงก้นอ่างนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันอาจจะมีส่วนของไข่ขาวที่เราผสมได้ไม่ทั่วถึง
อ๋อ ครับมีด้านข้างหน่อยครับ
ถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยก็ใช้พยายามเกลี่ยเกลี่ยให้มันผสมเข้ากันให้หมดนะคะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าผสมเข้ากันไม่หมดเนี่ย เวลาอบออกมาแล้ว มันจะเป็นจุดๆของไข่ขาวอยู่ในขนมของเรา
อ๋อครับผม ดูด่างๆไม่สวย
ใช
ครับผ่ม
จากนั้นเทใส่พิมพ์ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ชู การเตรียมพิมพ์ของชิฟฟ่อนใบเตยก็เหมือนกับการเตรียมพิมพ์ของแยมโล
ใช่ค่ะใช้วิธีการเดียวกันนะคะ
ครับผม
เค้กชนิดนี้ไม่ต้องการไขมันมาก
ครับ
แต่ว่าชิฟฟ่อนเนี่ยจะมีความชุ่มฉ่ำของเนื้อเนี่ยมากกว่าเค้กยำโรนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำมันพืช
ครับผม คราวนี้ก็เกลี่ย
ค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว
โอ้ดูนุ่มจังเลยครับ
ส่วนผสมสุดท้ายที่ได้ควรจะมีลักษณะข้นนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเหลว ส่วนผสมสุดท้ายที่ได้เหลวมาก แสดงว่าฟองไข่แตกออกไปมาก
อ๋อ
เวลาอบออกมาแล้วมันจะ ไม่ฟูอะค่ะ
ครับผม
เค้กจะเตี้ย
อ่า
จากนั้นใช้แผ่น ปาด
ครับ
ปาดให้เรียบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปาดไม่เรียบ เวลาเราใส่ไปยังไง อบออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นใช
ก็เป็นอย่างนั้นเลยอ๋อ
่ เค้กอันนี้ใช้เวลาอบแป๊บเดียวนะคะ ใช้อุณหภูมิสูงจะทำให้เค้กมีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่
ครับผม นี่นะครับหน้าเรียบสวยแล้วเราต้องเคาะไล่ฟองอากาศไหมครับ
ใช้วิธีการเคาะก้นเล็กน้อยค่ะ
อ๋อเหมือนแยมโร
ใช่
ครับผม
ห้ามกระแทกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฟองไข่จะแตก
ครับ คราวนี้ก็
จากนั้น นำเข้าเตาอบ
ซึ่งเราได้วอร์มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเอาเข้าเตาอบ อันนี้คือไฟเสมอกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไฟล่างไฟบนเท่ากันนะคะที่อุณหภูมิ
อืม ครับอุณหภูมิล่ะครับ
200 องศาเซลเซียสนะคะ
ครับแล้วก
ใช้เวลาอบประมาณ
็
12-15 นาทีนะคะ
อ๋อใช้เวลาน้อยนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ครับผมคราวนี้เราก็รอนะครับ10ถึง12 12ถึง15 นาที
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะได้พบเห็นหน้าตาของชิฟฟ่อนใบเตยที่โก้กับอาจารย์ช่วยกันทำนะครับ
ค่ะ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
อาจารย์ครับผมสังเกตว่าตอนนี้มันเหมือนแบบสีมันเป็นสีน้ำตาลสวยๆแล้วไม่ทราบว่าได้ยังครับ
ใกล้เวลาที่เราตั้งไว้แล้วเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะคะ
ครับผม อ๋อวิธีเช็คก็คือเหมือนเช็คยำโลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณโก้ยื่นมือเข้าไปนะคะสัมผัสกดลงไปเบาๆเนื้อเค้กจะสปริงตัวขึ้นมานะคะ
ครับ อ๋อสปริงโดจริงๆด้วย
แสดงว่าสุกแล้วนะคะ
นะครับ โอเค
เดี๋ยวพอเราออกมาแล้วเราก็ต้องกระแทกแรงๆหนึ่งครั้งนะคะ
ครับ ครับผม นี่แหละครับคือชิฟฟ่อนใบเตยเมื่อออกจากเตาอบของเราครับ
เดี๋ยวเรากระแทกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อไล่ความร้อนออกจากตัวขนมนะคะก้นจะได้ไม่เป็นเหงื่อ
เพื่ออะไรครับอาจารย์ อ๋อ ครับผมปึ้งแล้วก็พักบนตะแกรง
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อเพราะว่าถาดใหญ่นะครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อเย็นกลับมาเราจะทำอะไรกับชิฟฟ่อนใบเตยนี้ไหมฮะ
นะคะ ค่ะ ปาดครีมค่ะปาดครีมตรงกลางแล้วก็ประกบ
อ๋อ โอ้
แล้วก็เอาตัด
นะครับงั้นเดี๋ยวอดจะรอแป๊บหนึ่งนะครับให้ชิฟฟ่อนใบเตยอันนี้คลายความร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวมาตกแต่งในขั้นตอนต่อไปครับ
ใช่ค่ะ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
เดี๋ยวเรา
แล้วขั้นต่อไปทำอะไรดีครับ
จะเอามันมาคว่ำหน้าเพื่อที่จะปาดหน้าประกบ
อ๋อ ครับผม
ครีมนะคะคุณโก้ขอกระดาษ
ใช้ กระดาษนี่ครับ
ขอเขียงด้วยค่ะ
ครับผม วางกระดาษก่อนวางทับเลยนะครับ
วางทับลงไปนะคะ
ชุบ
ที่เราต้องวางกระดาษก่อนเพราะว่าหน้าของขนมเนี่ยจะได้ไม่ติดเขียงนะคะเวลาแซะออกมามันอาจจะหลุดออกมาได้นะคะ
อ๋อครับผม ครับ เรียบร้อย แน่น นี่แหละครับคือชิฟฟ่อนใบเตยของเราแต่อันนี้คือด้านล่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่อยๆลอกกระดาษออกนะคะ
ครับ
อย่าลอกแรงเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนื้อเค้กอาจจะหลุดติดกระดาษออกมาค่ะ
ต้องใจเย็นๆ ครับ และขั้นต่อไปก็คือ
ขอ แบ่งครึ่งค่ะ
แบ่งครึ่งเราใช้อันนี้ครับ
ใช้กะสายตาประมาณเอานะคะ
ครับผม
ตัดแบ่งครึ่ง ใช้มีดสไลด์นะคะอย่ากดลงไปทีเดียวอาจจะทำให้เค้กของเรายุบตัวได้นะคะ
ครับผม
จากนั้นใช้บัตเตอร์ครีมปาดจากด้านใดด้านหนึ่งนะคะ
นี่ครับพาย
บัตเตอร์ครีมถ้าเกิดว่าไม่อยากได้เป็นสีขาวธรรมดาให้ใส่กลิ่นใบเตยหรือว่าสีแล้วก็สีเขียว
ครับผม ครับผม
เพื่อให้เกิดสีแล้วก็กลิ่นที่เข้ากับตัวเค้กนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นรสกาแฟเปลี่ยนสมมติเปลี่ยนเป็นรสกาแฟแล้วก็ให้เอากาแฟผงกาแฟสำเร็จรูปละลายกับน้ำร้อนแล้วก็ใส่ลงไปในครีมนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันก็จะได้บัตเตอร์ครีมรสกาแฟ
ครับผม ใส่ลงไป ครับผม อันนี้คือเราจะทาข้างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะอีกด้านหนึ่งมาประกบนะคะ
ครับ
วิธีการใส่ครีมให้ปาดลงไป ครั้งละน้อยๆนะคะ
ครับเพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าเค้กของเรา มีโครงสร้างเป็นไข่อะค่ะ ซึ่งมันไม่สามารถรับน้ำหนักได้ครั้งละมากๆ
อ๋อเดี๋ยวยุบตัวง่าย่
ใช
ถ้าหนักเดี๋ยวยุบตัว
ใช่
ฮึบ
แล้วก็ปริมาณของครีมที่ปาดลงไปเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็ประมาณครึ่งเซนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าชอบอ้วนมาก
ครับผม
อยากทานครีมเยอะๆก็
<laughs> กำลังจะบอกเลยว่าเอาครีมเยอะๆผมชอบ
ตามแต่คุณโก้จะชอบ
ครับ อันนี้ก็เกลี่ยไป
จับสเปตูล่าแล้วก็ปาดไปปาดมานะคะ
วิธีการจับก็นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง
นิ้วกลางประคองแล้วก็ใช้ทีใช่
ครับแล้วก็นิ้วชี้กดเนี่ยครับฟืดฟืดฟืด
แล้วก็ใส่ สเปตูล่าจะเปื้อนเพียงด้านเดียวนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามันไม่เต็มก็เติมลงไปได้นะคะ
ครับ อ่า เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าความหนานี่ประมาณ
ครึ่งเซนติเมตร
ครึ่งเซนติเมตรนะครับ
กำลังดี
ครับ อ่า แล้วก็ตอนปาดก็คงต้องเบามือด้วยใช่ไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวยุบอีก
ใช่ค่ะอย่ากดแรงใช่
ชิฟฟ่อนนี่ขี้อายนะครับ
เพราะว่าเค้กของเรามีความนุ่มมาก
ชุบ ใครที่อาจจะไม่ชอบใบเตยหรือว่าอย่างเงี้ยลองปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูนะครับอย่างที่อาจารย์บอกก็จะเป็นชิฟฟ่อนกาแฟก็ได้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวานิลาก็ได้เปลี่ยนจากกลิ่นใบเตยเป็นกลิ่นวานิลา
ครับถ้าเป็นวานิลาล่ะครับ ครับผม
แล้วก็ไม่ต้องใส่สีอะไรเลย
อืม
มันก็จะได้เค้กเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ
อ๋อครับ
อย่างเดียวเนี่ยเราปรับได้ตั้ง3รสแล้ว
ท่านผู้ชมที่ดูแล้วมีไอเดียที่คิดได้แตกต่างออกไปก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีทีเดียวนะครับลองปรับเมนูดูนะครับ เริ่มเรียบ
ประมาณนี้นะคะ
ครับผม
ไม่ต้องเรียบมากก็ได้เพราะว่ามันอยู่ด้านใน
ครับแล้วขั้นต่อไปก็คือ
เราจะยกอีกฝั่งหนึ่งมาประกบนะคะ
อ๋อยกทั้งกระดาษเหรอครับหรือว่าไงครับ
ประคองเค้กค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรากลับด้านมันก่อน
ชืบ ครับ
ใช้สเปตูล่าค่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวเรายกฝั่งนี้ไปประกบกับฝั่งนี้ต้องใช้เครื่องมือช่วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราต้อง เล็งดีๆนะคะ
ครับผมอ๋อ อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าเนี่ยตอนนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตั้ง3สูตรแล้วนะครับจะเป็นมอคค่ากาแฟก็ได้นะครับหรือเป็นวานิลาก็ได้หรือจะเป็นใบเตยแบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลองไปปรับสูตรดูนะครับ
เรียบร้อย นะคะ ประมาณนี้
ครับ
แล้วเราก็ตัดด้านตรงขอบที่ไม่สวยออกนะคะ
ครับผม นี่ครับ
ใช้วิธีการสไลด์เหมือนเดิมนะคะ ห้ามกดลงไปแรงๆ
ทุกครั้งที่ตัดใช่ไหมครับมีครีมต้องเช็ดออก
ที่ตัด ให้ เช็ดออกค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะแบ่งฝั่งนี้เป็น2ส่วนแล้วก็ฝั่งนี้เป็น3ส่วนนะคะ
ครับผม
กะประมาณด้วยสายตาแต่ถ้าอยากแม่นยำก็ใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้
ครับผม ชุบ
เล็งก่อน
แล้ววิธีการตัดก็ต้องสไลด์เหมือนเดิมนะครับอย่ากดเดี๋ยวเค้กยุบ
สไลด์เหมือนเดิมค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าทุกครั้งที่อาจารย์สไลด์ลงไปแล้วมีครีมติดขึ้นมาเนี่ยต้องเช็ดก่อนทุกครั้งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเลอะตามขอบของเค้กที่เราจะตัดต่อไป
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
และนี่แหละครับก็คือชิฟฟ่อนใบเตยนะครับที่ก็ได้ช่วยอาจารย์นะครับอาจารย์ธีรพรทำนะครับถึงแม้ว่าจะมีขั้นตอนและเทคนิคที่ต้องจำเยอะไปหน่อยนะครับแต่ว่ารับรองว่าคุ้มทีเดียวเพราะว่าเป็นการลงทุนที่น้อยแต่ว่าได้ตัวเนื้อเค้กที่แบบปริมาณมากอย่างนี้นะครับใครที่ดูอยู่อย่าลืมครับอาจารย์บอกเทคนิคในการเพิ่มเติมแล้วก็ดัดแปลงสูตรไปด้วยนะครับลองติดตามแล้วก็ลองหัดทำดูช่วงแรกก็ทำกินทำกินเก่งปุ๊บทำขายได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณวิทยากรของเราครับอาจารย์ธีรพรนินรัตน์นะครับจากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับว่าเราจะหัดทำเค้กที่รวมผลไม้เอาไว้เยอะมากนั่นก็คือฟรุตเค้กนั่นเองกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำกินก็ ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี